วิดีโอนี่เนาะ
อันนี้วิดีโอ
นี่เนาะ วิดีโอนะคะ
บอกว่าสวัสดีเจ้าลงโบะเนี่ยนี่
นะเจ้าชุดเหลืองนะเจ้าอุ้ย
สวยนะเจ้า
อุ้ยนมกับมีนมกับมีนม
เจ้า
โอ้ย
โตโปะ
แพ็คนี่แหละ
จะไปขึ้นนมตกเนอะเออ
เออมายัดกันนมอ่ะ
เออมันมีซองนี่มันเหรอ
โอ้เต็มเนอะ
มันเต็มเจ้า
ก็เต็มเนอะว่ากันโยกขึ้นนะ
นมตั้งฝึกเด้อ
มันจะงงแบบว่าหน้ามันก็ยังไงอะ
นมแห้งนมสาวอย่า
แน่น้องสาว
แต่นมแม่แห้งให้ไม่ได้
จะไปบอกลูกหมูบ้านดงมาเชียร์ยัง
ธนาคารแบบ
บอก
เดี๋ยวนี้จื่ออย่างเหรอ
สีแดงเป็นวิดีโอข้างนั้นแบบเป็นปุ่มสีขาวเป็นแบบถ่าย
เป็นก็แพรรี่
แฮ
ลืมไปแล้ว
ปกติ
ร์รี่สีดงเย็นนะเจ้า
ค่ะนี่วิดีโอนะคะนั่นใช่หรือเปล่าคะ
ลี่สีดงเย็น สีดงเย็นค่ะ
ค่ะ
น้องแพรรี่ แพรรี่
เอาแพรรี่ฮะพีทไปละฮะ
แฮร์รี่สีดงเย็นนะคะ
เตรียมกรรมหมดแล้วมาเดียวเนี่ย
แพรรี่
อุ้ยตายตายขอจะขอขอหน่อยค่ะ
ค่ะไม่เก็บมาพูดสวยก็เลยเหรอคะว่าน่าใส่เสื้อใน
เสื้อน้อยไปหรือเปล่า
อะไรจะแหมอ่ะ
เออ มันน้อยลูก
เหมียวจัดการแหละนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เลยเหมียว
ซอย
ใส่เสื้อก่อน
จะไปยุบหัวเลยกูไม่จะรู้
ใส่เสื้อแล้วค่ะ
เชื่อแล้วแล้ว
มันจะรูดเนี่ย
ใบสบายสีแดงมีไหน
มันจะลืมละ
เออบะบารูดบารูดแต่ขยับมัน
อืม
เก๋ให้ได้ยืมเข็มกันรัดเห็นไหมเบิร์ด
เวลามันห่ม
เอาแน่นหน่อยก็ได้
มีไหนเข็มกันรัด
เออมันตึกแล้วมันมีมันตึกที่สาย
ฮะ แล้วสบายสีแดงของป้อที่หมิวเอาก็เคยนี่ตะวาไว้ไหน
โอ้โหมีที่แม่ผม.